โผล่มามันก็ตีเลยอะ เติมน้ำยา
<coughs> มันไม่ได้เติมอัตโนมัติเหรอ
มันเติมให้อัตโนมัติเฉพาะเลือดแต่จริงๆมันต้องเติมอัตโนมัติทั้งสองอย่างอ่ะ
เออแล้วทำไมอ่ะ
เขาก็งงอ่ะ
ครั้งที่แล้วไม่เห็นเป็นนะ ครั้งที่แล้วไม่เห็นเป็นอะไรเลยอ่ะ มันเติมให้อัตโนมัติอ่ะอันนี้เราต้องมากดอะไรอีกหลายอย่างเลยอ่ะ
ก็เนี่ยของเขายังเติมอัตโนมัติเขาก็ยังงงเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อน
พี่ตี้อย่าเพิ่งไปลูก
ลืมกดอะไรหรือเปล่าวะก็นี้ก็อัตโนมัตินี่ เนี่ยใช้อัตโนมัติอยู่แล้วเนี่ย
ปรับใช้ต้องกดปรับใช้ด้วยป่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ปรับใช้นะ
กดปรับใช้เออ ทำไมต้องกด เนี่ยมันมีให้เลือกเนี่ยสามอย่างเนี่ย แล้วต้องกดเองไงงงเลย ทั้งทุกอันมันก็กดอัตโนมัติอยู่แล้วอะ โอเค ครั้งก่อนไม่ได้กดสักคนน่ะติงก็ไม่ได้กดเขาก็ไม่ได้กดอ่ะ อืมพี่กระโดดตีทีตาย ยกลังอ่ะ จะเอาอะไรเยอะกับเด็กปหนึ่งที่เล่นอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เขาก็ถึงต้อง ตั้งใจให้มันเนี่ยมาทางเนี้ย
เก็บของก่อน ทางไหนอ่ะไปทางไหนดีอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไม่ได้ลงข้างล่างเลย
ตามพี่ตี้มา
เอาเลยตี้ลงมาข้างล่าง รีบกดจังเลยอะ เดี๋ยวก็ตายหมวก ดีนะบอสกาก
เดี๋ยวซื้อไปแล้วนะ
เอามันโดดลงไปได้ไงอะ
เออ นี่ ทำไมไม่ค่อยๆตีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้ว มาทางนี้ขวัญไปหามัน
ไม่เก็บของก่อนอ่ะ
เก็บแล้ว
เขายังไม่ได้เก็บเลย
เป็นเก็บก่อนเดี๋ยวเขาลงไปหาเตียง ให้
เลย
ให้ตีตายไม่ได้เราต้อง support มันไง เออมันเคลียร์หมดแล้วเนี่ย
มาแล้ว ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ตรงนี้
กระโดดยังไงวะ
ไม่พ่อไหม โหดไหมพ่อ โหดไหม
ทำไมเขาเขายังว้าไม่ได้เลยอะ
เออ ที่มันขึ้นมากระโดดขึ้นกระโดดลงได้อ่ะพี่ตี้ช่วยแม่ก่อน
สุดยอดไหมพ่อ
เดินย้อนไปกลับไปเก็บของอีก
เก่งจัง
มีตีของทิ้งไว้ให้เพียบเลยอะ
พี่ตี้ พี่ตี้อยู่ไหนลูก
พ่อรอเก่งอ่ะดีรอตายไหม
อะไรนะ
พูดภาษาอะไรเนี่ย
ทีตัวเองไม่รอคนอื่นไงทีคนอื่นเขา ไปแล้วไม่บอกไม่รอ
เดี๋ยวมาตี
ชิ้นเนื้ออ๋อไอ้ไอ้ที่หมุนหมุนนี่หว่าไอ้ชิ้นเนื้อกระจัดกระจาย
ก็ใช่ไงเพราะไอ้ตีไง ตีใช้ skill หมุนหมุนแล้วมันจะฟันสับเป็น
ละเอียดเลยอ่ะ
บาช่อเลยอะ
ชิ้นเนื้อกระจัดกระจายเลย
เอาบอสมา บอสไม่ใช่ของเหรอ โอเคไม่ต้องใช้แล้วไม่เหลืออะไร
อะไรเนี่ย
ตัด cutscene cutscene เกม
เข้าไปแล้วนะที่ที่ ที่ที่ที่เข้าไปแล้ว ครับผมตามมาเลย มาขึ้นด้วย
โอเคเข้าไป
เดี๋ยว เก็บของก่อน
นี่
Wait! If you.
โอ้ โย
โอเคมันให้ทำอะไร
เฮ้ยพ่อพ่อตัว
เนี่ยคุยยัง
คุยแล้วเอาคุยอีกเหรอ
เออ
I just woke up one. I do. I must. I was so one.
มันบอกว่าให้ใช้มนต์คัมภีร์ใช้มนต์คัมภีร์กลับไป
คุยอีกครั้งนะ
ครบแล้วครบแล้วพี่ครบสองยัง โอเคครบแล้ว ออกมามานี่ อ่าเข้าไป
คุณโคของพี่ติ๊กตามีล่ะ
อ่า
ของของพี่ติ๊กตามี
อ่าไม่เป็นไร
A prisoner looks like, however, rune hunters.
ขอก่อน
ส่ง quest ให้ครบสองคนนะ
เฮ้ยพ่อ
พี่ตี้มาส่ง quest
Rune hunter,
พ่อ ดูดูของพี่ติ๊กสิตอนนี้
my game so you may.
เออไว้ก่อนไว้ที่หลังเดี๋ยวเขาจัดการให้
พี่ตี้มาส่ง quest ก่อนนะลูก
มาได้แล้วผมได้ไปแล้ว
Wait. Isn't it keeping? But let me just keep.
ไม่ต้องกดอะไรส่ง quest อย่างเดียวสิ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อสู้กันพร้อมกัน
You must. Well, whatever. That's.
ตอนไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ส่ง quest อันนี้อยู่ก่อน
มีกิลด้วยเว้ย
เนี่ยส่ง quest อันนี้ยัง เอ๊ะ
ฮะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอดูหน่อยที่กิลเป็นยัง ไง
It's better to venture with others.
นะ
โอ้สมัครสร้างกิลนี่ใช้เว แนวโน้มกิลคือ
มาตกถึงที่แล้ว
อยู่ไหนกันเนี่ย
ยังไง
อ๋อไม่ไม่ไม่ กระดานรับสมัครคืออะไรขอดูแป๊บนึง
เดี๋ยวขา ไม่ขา
อ๋อพิชิตด่าน
มันให้ไปยังกลางน้ำใต้ดิน ชั้นหนึ่ง
รีเซ็ตในอีกสิบชั่วโมง
วิดี้ ทำอะไรอยู่
แป๊บนึง อันนี้จะดูอันนี้ เฉยๆไอ
ยืนรออยู่ นี่
Show me your courage.
ของ
เรายืนรอพ่อเหรอ
เผื่อมีของ แป๊บนึงนะ
ออกออกถึงที่ยังไงูอ่ะ
ขอขอด
ออกถึงที่ยังไงอ่ะ
อุ้ยหาซื้อตรงนี้ก็ได้ว่า
เอ้า รู้ได้ไงอ่ะ
โอเคดูละ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ออกแผนที่ยังไงอ่ะ แล้วเขาทำได้วะรู้ได้ไง
คุกใต้ดินมันบอกให้ไป
ทางน้ำใต้ดินชั้นหนึ่ง หนูติดจับ
แม่
ทางนี้เรามาหรือยังทางซ้ายเนี่ย
เห็น
เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปดูที่
เห็นเห็น
อืม
พี่จี้ดูแม่
แท่นวาร์ปก่อน
ไปไหนให้เขายืนรอกันตรงนี้นะ
พูดอีกนะ
<laughs>
อ๋อมาทางนี้ ได้ละตามมา
โอเคกลับมาแล้วเอ้า
ทางซ้ายสุด
มาทางนี้ลูก ก็คุกใต้ดินชั้นหนึ่งไง
มันต้องไปทาง เออ
ก็เนี่ย
คุกใต้ดินไงเพราะว่ามันให้ไปเรา
มาพี่จี้
เข้ามายัง
เอ้าพูดกับคนอีก มานี่
โอเคตามมา เรียกมอนหน่อย
ยัง
พี่ที่ต้องคุยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราทำ quest ไม่พร้อมกันนะ มีสปิตี้คนเดียวนี่เคลียร์ไปได้เยอะเลย
อืม
ไอจี้เป็นไอติมอยู่
เอ้าทำไมอ่ะ
เจอ skill น้ำแข็งไง
ไม่รู้เองให้เด็กตลอด ไป
มามา ข้างล่างเราเปิด map ไม่หมด
จะให้ตามมาใจ โอ้ยตัว
ถ้ามันวิ่งเป็นถ้า
ตาย
ถ้ามันวิ่งแบบเส้นทางเดียวกันมันก็จะง่าย
เอา แม่แม่บอกให้มาทางนี้
บอสอีกอะโอ้ยสตัน ลุงนี้เขาเล่นเป็นนักธนูแล้วให้เต็งเป็นนักเวทดีกว่า